ครับหนึ่งสองสาม เดี๋ยวต้องหลังนะครับ
ครับ ยังนะครับ
เอาเป็นวิดีโอเหรอคะ
วันนี้มารับกี่เที่ยวแล้วครับ
ห้าเที่ยว
ห้าเที่ยวแล้วนะแล้วมีค่าใช้จ่ายไหมครับตรงนี้
ไม่มี
ไม่มีนะ
แต่ค่าน้ำมันเราเอง
โอเคขอบคุณมาก รับกระเป๋าครับ
ใครยังไม่ได้กระเป๋าวันนั้น วันนั้นได้กันหมด ใครยังไม่ได้กระเป๋า
ไม่ทันตอนนั้นไม่ทัน
สั่งเมื่อวานนะครับเมื่อเช้าก็คุยกันเสร็จแล้วก็มาเนี่ยเป็นบ้านแรกของจังหวัดชุมพรนะครับ ที่ได้เติมถือว่าโชคดีนะครับเนี่ยบ้านคุณอรุณเนี่ยเป็นเป็นน้ำคันแรกบ่อแรกแล้วเป็นคนแรกของจังหวัดชุมพรนะครับซึ่งทหารก็จะเริ่มปฏิบัติการ ทั้งจังหวัดตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะนี่ถือว่าโชคดีก็ขอแสดงความยินดีคุณอรุณนะที่ว่าน้ำทหารมาเติมให้ก็ช่วยช่วยตัว น้ำบาดาลที่ออกน้อยไปนะครับ ก็จะทำให้มีน้ำลดทุเรียนเพิ่มมากขึ้นนะครับ
สองเดือนกว่าแล้วครับ
จะต้องถามท่านผู้บัญชาการภาคนะครับ ที่รับคำสั่งจากท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดรับคำสั่งจากท่านนายกรัฐมนตรีมาอีกทีนะครับ ว่ามีภารกิจอะไรบ้างครับ
ครับก็นะครับ ได้ พูดคุยกับทางผู้บัญชาการทหารสูงสุด นะครับ และท่านผู้บัญชาการสูงสุดก็ได้สั่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา นะครับ ให้จัดกำลังเข้ามาพร้อมกับให้ประสานกับ เหล่าทัพอื่นนะครับรวมทั้งจังหวัดก็ได้มาช่วยชาวบ้านที่ชุมพรนะครับ ก็อย่างที่ท่านผู้ว่าว่า นะครับถือว่าเป็นรายแรก นะครับ ที่เราลง แล้วก็อีกแปดอำเภอที่จะกระจายกันเข้า นะครับ ก็จะพยายามช่วยชาวบ้านให้ดีที่สุดครับให้เต็มที่ นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากมากค่ะ
ก็ได้แล้วได้แล้ว ขอบคุณมากครับ
แล้วปีนี้เราโชคดีว่าธันวามกราคมมามีฝนตกตลอดครับ แล้วก็ฝนหลวงก็ยังทำได้ผลมาก ทำให้มีน้ำเติมมาบ้างแต่ว่าพอลงมาแล้ว พอ
อดทนหน่อยนะครับอดทนหน่อยเป็นกำลังใจให้ทำไปเรื่อยๆครับเป็นกำลังใจให้
แล้วเราต้องทุกข์กันอยู่เท่าไหร่พี่คิดดูอะ
สาม น้องเจ้ากรมไปไหนเอ่ย
บันทึกภาพครับหนึ่งสองสาม
ตกตั้งแต่ท่าแซะ
แต่ไม่ไม่ไม่ทั่วพื้นที่อะค่ะท่าน
แต่ว่าทางทหารก็ประสานให้ฝนหลวงตกให้เพิ่มมากขึ้นคิดว่าถ้าถ้าฝนหลวงแล้วอาทิตย์หน้านี่ก็จะมี พยากรณ์เขาบอกจะมีฝนตก ถ้าฝนหลวงช่วยบินเสริมให้ในช่วงนี้ทหารช่วยเติมน้ำให้ในช่วงนี้นะครับคิดว่าสถานการณ์เราคงจะดีขึ้นมากขึ้นนะครับสำหรับในการนั้นถ้าเราเราวางแผนไว้แล้วก็จะพยายามทำตามแผนเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนบรรเทาภัยแล้งที่เกิดขึ้นในขณะนี้ตามที่ท่านนายกรัฐมนตรีสั่งการมาให้ได้โดยที่สุดนะครับ ผมก็ได้บอกว่าถ้า ตอนนี้กรมฝนหลวงเขาก็บินทำฝนอยู่ทุกวันนะครับเมื่อวานก็ตกทางท่าแซะมาวังใหม่บ้านนาต่อไปพระโต๊ะนะฮะวันนี้ก็เลยบอกว่าให้ทาง ทางกองทัพอากาศขอความกรุณาทางทหารนะทางทัพอากาศทางทอเนี่ยช่วย ปฏิบัติการเรื่องฝนหลวงเพิ่มขึ้นนะครับถ้าฝนตกทั่วทั้งจังหวัดแบบหนักๆติดกัน สามถึงห้า วันนะครับผมคิดว่าเพิ่มปริมาณน้ำให้แล้วก็ เราจะคลี่คลายปัญหานี้ไปได้เยอะเลยนะครับ
ค่ะ
อยากให้ฝนตกเยอะๆแบบเมื่อวานที่เขาบอกว่าบางที่นะครับฝนตกมาแบบได้น้ำ สูงมากนะครับอยากได้อย่างนั้นนะครับ
ค่ะอยากได้อย่างนั้น
วัน วันนี้ก็เป็นความเป็นห่วงของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับที่ให้ทหารเข้ามาช่วยพี่น้องประชาชนนะครับ
ค่ะ ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับ